สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจสอบถามและติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน Line ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ เรื่องราวของ พี่น้อยนะครับ พี่น้อยเองเนี่ยอายุประมาณสักสี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบหกน่าจะรุ่นเดียวกับผมเนี่ยนะฮะ เขาส่งเรื่องนี้มา แล้วเขาบอกว่า ชีวิตเขาเนี่ย นะเขาจะ บอกเล่ามาเป็นคำถาม เขาถามผมก่อนเลยในการที่พิมพ์มาถามอะไรเงี้ยเขาบอกว่า ชีวิตของแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคุณเนตรนะ แต่ชีวิตของเขาเนี่ยเขามีเรื่องราวที่อยากจะกล่าวอยากจะบอก ซึ่งเรื่องนี้ไม่รู้มันแปลกหรือเปล่าแต่ในความรู้สึกของเขาเนี่ยเขารู้สึก เขารู้สึกว่าจะหนียังไงอยากจะหนีให้มันพ้นๆน่ะ จะทำอย่างไรคุณเนตรช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่าผมควรทำตัวอย่างไร ควรหนีอย่างไรควรออกไปอย่างไรอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าพี่พี่พูดถึงเรื่องอะไร นะครับ หลังจากนั้นเขาก็บรรยายทั้งหมดเลยนะครับ ตัวของพี่น้อยเองนะครับมี เอ่อ เป็นลูกคนเดียวของคนในครอบครัวนะครับอยู่ในต่างจังหวัดนะนะครับ แล้วตัวเขาเองเนี่ยเกิดมาพร้อมกับ คุณพ่อ ที่เป็นร่างทรง ขององค์องค์หนึ่งแล้วกัน คุณแม่ก็เป็นร่างทรง ขององค์องค์หนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่งเขาลืมตาดูโลกมาแล้วเขาก็เติบโตมาในชีวิตที่ บ้านเขาเนี่ยไม่เคยว่างเลย เขาเป็นเด็กที่โดนคนนั้นอุ้มทีคนนี้อุ้มทีอะไรแบบนี้ที่อยู่บริเวณบ้านเขา ซึ่งเขาเติบโตมาว่าเห็นพ่อเขาแม่เขาเนี่ย เวลาช่วงเช้าไปจนถึงช่วงเย็นเนี่ย ก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง พอตกช่วงเย็นก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลลูก เป็นอย่างนี้นะครับ เขาก็เติบโตมาแบบนั้นแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเวลาที่เขาไปโรงเรียน เวลามีเพื่อนที่รู้ นะฮะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาก็จะล้อกันอันนี้เข้าใจได้นะครับว่าพ่อมึงอ่ะ มีร่างทรงมีผีอยู่อะไรเงี้ยมันมันก็จะเป็นอย่างนี้เป็นปม ที่เขาเอ่อ ได้ประสบพบเจอมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วเขาก็ใช้ชีวิตแบบนั้นนะครับ แล้วก็จะมีคุณครูที่ถามว่า คุณพ่อเป็นร่างทรงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นซึ่งคนที่ไม่เชื่อก็จะพูดในแนวที่มันไม่ค่อยดีนะ ส่วนคนที่เขาเชื่อเขาก็จะมองว่าเออ พ่อเนี่ยช่วยได้นะอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็เติบโตในในในรูปแบบนั้นนะครับ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็พูดกับเขาว่า โตขึ้นก็อยากให้เขามาทำงานที่คุณพ่อคุณแม่เป็นเพราะมันเป็นการช่วยเหลือคน นะครับ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่ ในยุคนั้นนะ ชอบเตะฟุตบอลชอบไปเที่ยวกับเพื่อนชอบอะไรแบบนี้ซึ่งมัน มันไม่ได้มาทางนี้เลย นะครับ แล้วเสาร์อาทิตย์ที่โรงเรียนหยุด เขาเองก็จะไม่ไม่อยู่บ้านเพราะว่า เขาไม่อยากรับแขกไม่อยากเจอผู้คนไม่อยากเจอคนถามไม่อยากเจอคนมาถามถึงหวย ว่าหวยงวดนี้ออกอะไรอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยชอบแบบนี้เลยณตอนนั้นก็มองเห็นคุณพ่อคุณแม่เขาในการช่วยเหลือคน นะครับในการที่มีคนป่วยมาหาแล้วเขาก็แก้อะไรบางอย่าง นะก็หลุดพ้นก็ก็ดีขึ้นซะส่วนใหญ่ แต่ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ที่มันเริ่มจะไม่ค่อยดีนะครับก็คือแบบว่ามีกรรมหนักมีโดนมาหนักอะไรเงี้ยก็แก้ไม่ได้นะครับก็จะ กลับบ้านกันไปอะไรประมาณเนี้ย ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมาจนเขาอายุสิบหก ตอนนั้นเขาขึ้นม สี่ละ แล้วเขาก็ตัดสินใจว่าเขาเขาไม่อยากเรียนอ่ะเพราะว่าการไปเรียนเนี่ยม สี่เนี่ยมันต้องเข้าไปในเมืองเพราะว่าที่โรงเรียนที่เขา อยู่ในตำบลนะฮะมันมีแค่ม สามในสมัยนั้นนะครับ เวลาที่ไปต่อม สี่ต้องไปต่อในเมือง เขาก็รู้สึกว่าเขาเขาไม่ค่อยอยากเรียน ทีนี้พอไม่อยากเรียนเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เขาก็บอกว่าถ้าไม่อยากเรียนก็มาช่วยพ่อช่วยแม่ ตัวเขาเองก็ตกกระตกกระไดพลอยโจรเพราะว่าในในความรู้สึกว่าแบบ ถ้าไปเรียน นะ ก็ ก็ดีแต่ก็แต่ก็เบื่อเรียนอะอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมาช่วยพ่อแม่ก็ก็เบื่อเหมือนกันเอาไงดีคิดสับสนในชีวิตอย่างนั้นครับ อ่ะสุดท้ายก็ไม่ได้เรียน นะครับก็มาช่วยพ่อแม่ จึงมารู้ความจริงว่าสิ่งที่พ่อที่แม่ทำอยู่เนี่ยมันเป็นการช่วยเหลือคนจริงๆนะครับคนที่เขาไปโดนคุณโดนของมาโดนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันก็เริ่มนะซึมซับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ว่าแบบเออพ่อแม่เราช่วยคนเนาะ คนอื่นที่มาเนี่ยก็นับหน้าถือตาก็จะมาเอาเงินมาให้บ้างเอาอะไรมาให้บ้างมาขอบคุณมาขอบใจคุณพ่อคุณแม่นะครับ เขาก็ใช้ชีวิตในการที่อ่ะไหนๆก็ไหนๆก็ดูแลช่วยพ่อช่วยแม่ไปนะครับ จนวันหนึ่งนะครับมันมีผู้ชายคนหนึ่ง มาหาคุณพ่อคุณแม่กันแล้วก็บอกว่า <coughs> เขาเองเนี่ย ผิดหวังจากความรัก เขารักกับผู้หญิงคนนี้มานานแล้วแล้วผู้หญิงคนนี้หลอกเงินหลอกทองเขาไปหลายมากเลย รบกวนให้หมอเนี่ยทำให้ผู้หญิงคนนี้กลับมาหาเขาได้ไหมเพราะว่า เขารักมากแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาหมดไปเยอะกับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้มาหลอกลวงเขา ซึ่งมาระบายให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยฟัง นะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขา เขาไม่รับทำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เขารับช่วยเหลือคนในการแก้ของในการ อะไรต่างๆนะครับเป็นสายขาวซะส่วนใหญ่เลยนะครับ แต่ผู้ชายคนนี้ก็มานั่งร้องไห้ แล้วก็มาบอกกล่าวว่าแบบ ขอให้ช่วยเถอะ เขาไม่รู้จะไปไหนแล้ว นะครับ แล้วถ้าเกิดว่า หมอไม่ช่วยเนี่ย เขากลับไปเนี่ยเขาอาจจะทำในสิ่งที่ไม่ดีนะ และจงเชื่อเหอะว่าที่เขาพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริง เพราะเขารู้สึกได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้หลอกเขาจนหมดตัว พ่อแม่ก็มองหน้ากัน นะครับรวมถึงเขาก็นั่งอยู่ด้วย พ่อแม่ก็บอกว่าอ่ะ กูจะช่วยมึงสักครั้งหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างก็นะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ตัวของพี่น้อยเนี่ยได้เห็น คุณแม่คุณพ่อทำพิธีอะไรบางอย่างนะครับ เขาก็จะเอารูปนะครับเอารูปของผู้หญิงคนนี้มาเอาเส้นผมเอาทุกสิ่งทุกอย่างมา คุณแม่ก็จะเป็นคนปั้นหุ่น นะครับปั้นหุ่น หุ่นหนึ่งนะเป็นผู้ชายนะครับก็มองจากสายตาน่าจะเป็นผู้ชายอีกหุ่นหนึ่งก็ทำเป็นเหมือนกระบังเป็นเป็นรูปผู้หญิง นะครับเป็นหุ่นที่ปั้นจากเทียนนะฮะ ปั้นปั้นปั้นมาแล้วก็มีสายสิญจน์พันรอบ นะครับพันรอบแล้วก็ท่องบริกรรมคาถาอะไรต่างๆผู้ชายคนนี้ก็นั่งอยู่ด้วยนะครับ ท่องบริกรรมคาถาณตอนนั้นนะครับตัวที่ ตัวของพี่น้อยนั่งอยู่ตรงนั้นด้วย สักพักหนึ่งเขาก็ไล่พี่น้อยออกมาบอกว่าไอ้หนูออกไปก่อน อย่าทำพิธีนะครับ ก็อยู่กันแค่ผู้ชายคนนี้ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ทำพิธีกันไป ตัวพี่น้อยเนี่ยด้วยความที่เป็นเด็กครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากรู้อยากเห็น ก็แอบดู คุณพ่อคุณแม่ทำพิธีนะครับเป็นครั้งแรกที่ทำพิธีอะไรแบบนี้ก่อนหน้านั้นก็จะมีการเป่านะครับเป็นเป่าแล้วก็ทำน้ำมนต์อาบน้ำมนต์กันไปอะไรไปไม่ได้มีพิธีแบบนี้นะครับ เขาจุดเทียนแล้วก็วนรอบแล้วก็ท่องบริกรรมคาถาอะไรต่างๆนะครับ สักพักหนึ่งเนี่ย ตัวพี่น้อยก็แอบดู สิ่งที่เห็นก็คือเป็นครั้งแรกเลย เห็นเป็นผู้หญิงแก่ๆครับ นะครับ ถือไม้เท้าแล้วก็มาคนอยู่ในขัน ซึ่งผู้หญิงคนนี้ พี่น้อยไม่เคยเห็นเลย นะครับเป็นคนแก่แล้วก็คนอยู่ในขันแล้วก็บริกรรมอะไรสักอย่าง และสักพักผู้หญิงคนแก่คนนี้ ก็เดินมาที่ขัน แล้วก็ถลกผ้าถุงขึ้นนะ แล้วก็นั่งไปที่ขัน พี่น้อยแบบ รู้สึกกลัวรู้สึกขนลุกรู้สึก แต่ คนที่นั่งทำพิธีผู้ชายคนนั้นน่ะ เหมือนไม่ได้เห็นอะไรครับนั่งเฉยๆแล้วก็ยกมือพนมแล้วก็มีสายสิญจน์วนรอบเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็สายสิญจน์เนี่ยก็พันอยู่ในหุ่นแล้วก็อีกอีกไอ้เชือกสายสิญจน์เนี่ยก็ไปพันอยู่บนหัวผู้ชายคนนี้นะครับ แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็บริกรรมคาถา แล้วก็มีผู้หญิงแก่ที่นั่งบนขันเนี่ย นั่งอยู่ ใส่ชุดดำเป็นผ้าสโลงเหมือนคนมอญ เขาเปรียบเทียบอย่างนั้นนะ พี่น้อยทนดูไม่ได้รีบออกมาจากตรงนั้นแล้วรู้สึกกลัวมากนะครับ หลังจากนั้นมาก็เสร็จพิธี พอเสร็จพิธีเนี่ยฮะพี่น้อยก็ขึ้นไป แล้วพี่น้อยก็บอกว่าพ่อกับแม่ เมื่อกี้เนี่ยผมแอบดูอยู่ ผมเห็นเป็นคนแก่ที่มานั่งค่อมขันน่ะคือใคร พ่อแม่ก็มองหน้ากันแล้วก็บอกว่า บรรพบุรุษเราลูก บรรพบุรุษเราเขาสืบทอดต่อมา ก่อนที่จะเป็นเราเป็นทำพิธีเนี่ย นะเขาสืบทอดต่อมา บรรพบุรุษของลูก ก็เป็นมอญนะ มีเชื้อสายมอญเชื้อสาย คล้ายๆคนเล่นของนะครับ พี่พี่น้อยเนี่ยอึ้งนะ เพราะว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เพราะว่าเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ช่วยคนเนี่ยแต่จะไม่เห็นคุณยายคนนี้ แล้วเขาบอกว่าแล้วทำไปแบบเนี้ย ถ้าเกิดเขากลับมาอย่างนี้ก็เหมือนคนที่แบบไปเรียกเขามาหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ดีหรือเปล่าก็พูดพูดพูดตามภาษาเด็กในสมัยนั้นครับคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอ๋อไม่เป็นไร อันนี้ก็แค่เขามีกรรมมีเวรต่อกันเท่านั้น เราถึงเรียกเขามาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่มีเวรมีกรรมต่อกันเนี่ยเราไม่สามารถไปเรียกจิตเรียกใจเขามาได้นะครับ หลังจากนั้นมาพี่น้อยก็รู้สึกกลัว นะครับกลัวไม่อยากเข้าไปช่วยไม่อยากเข้าไปใกล้เพราะกลัวคุณยายคนนั้นรู้สึกกลัวมากนะครับเขาอธิบายว่าฟันเนี่ยดำแบบ แล้วก็เล็บยาวดำเลย เขากลัวมากนะครับ พอหลังจากนั้นผ่านเหตุการณ์นี้ไปนะจะไม่ไปช่วยก็จำเป็นต้องช่วยนะครับ ก็ คือแบบเหมือนออกอุบายอะนะครับว่าอยากไป ไปทำงานกรุงเทพตามเพื่อนเพราะเพื่อนหลายๆคนก็ทำงานพ่อแม่ก็ไม่ให้ไปพ่อแม่บอกว่าไม่ไม่ให้ไป อยากให้อยู่ตรงเนี้ยช่วยเหลือคนเนี่ยเป็นบุญกุศลนะนะครับ พอหลังจากนั้นมาก็นะใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ จนวันหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่ช่วยเหลือคนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณแม่เนี่ยไอออกมา ในพิธีเลยนะกำลังช่วยเหลือคนเนี่ยไอออกมาแล้วเป็น เหมือนลิ่มเลือดออกมา คุณพ่อเนี่ย ก็ทำพิธีสวดอะไรบางอย่างแล้วก็เหมือนจะช่วยคุณแม่นะครับท่ามกลางคนนะที่อยู่แถวนั้นเต็มไปหมดเลยที่มานั่งรอนะครับ สิ่งที่พี่น้อยเห็นก็คือ มียายแก่คนเดิม นะครับเล็บยาวๆ ตาดำๆผมก็เซอะกระเซิงถือไม้เท้า นะครับแล้วก็นุ่งห่มคล้ายๆคนมอญ นะครับก็มวยผมอะไรต่ออะไรทำเหมือนแบบคือ น่ากลัวนะครับ ก็เอามือเนี่ยมาแตะ นะที่แม่ของตัวเองสักพักเนี่ยอ้วกพุ่งเลยฮะ อ้วกพุ่งออกมาเลยนะครับพออ้วกพุ่งออกมาเนี่ยแล้วคุณพ่อก็พูดว่า มันรู้ตัวแล้ว มันทำของตีกลับมา ยายทวดต้องช่วย นะครับสักพักหนึ่งยายแก่คนนี้นะฮะที่นั่นน่ะ ก็นั่งบริเวณตรงนั้น โดยที่คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะไม่ไม่มีใครเห็นนอกจากพี่น้อยนะครับและสักพักเนี่ย คุณพ่อก็มาเรียกพี่น้อยให้ประคองแม่เนี่ยเข้าไปหลังบ้านนะครับก็ประคองเข้าไปพี่น้อยก็ประคองเข้าไปนะครับแล้วก็ถามแม่แม่ก็บอกว่า ของมันตีกลับ สิ่งที่พ่อมึงกับกับแม่เนี่ยทำเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นเขารู้ตัวว่าเราทำของใส่เขาไปแก้แล้วเขาตีกลับมา แม่เลยโดนบอกโอ้แม่บอกแล้วไงว่าไม่ให้ทำแบบนี้ สุดท้ายก็ต้องโดนแล้วแล้วไหนว่า ยายทวดอะไรศักดิ์สิทธิ์ไงยายทวดเก่งจริงทำไมถึงโดนแบบนี้อะไรก็ว่าว่าว่าใหญ่ คุณแม่บอกอย่านะอย่าพูดแบบนี้นะ อย่าพูดแบบนี้อย่าดูถูกบรรพบุรุษเราครับ เขาก็ทำพิธีไปนะครับหลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นพิธีนะครับอาการของแม่เนี่ยเริ่มไม่ค่อยดี นะครับถึงขนาดล้มหมอนนอนเสื่อเลยแล้วก็ปิดตำหนักในการช่วยเหลือชั่วคราวนะครับ หลังจากนั้นคุณพ่อก็ทำพิธีสวด บางสิ่งบางอย่างเพื่อจะครอบนะครับ ครอบไว้อะไรไว้ และสิ่งที่พี่น้อยเห็นอีกครั้งหนึ่งก็คือยายคนนี้มานั่งด้วย ซึ่งยืนยันได้เลยว่าไม่ใช่คนแน่นอน นะครับมานั่งทำพิธีสวดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าพ่อเนี่ยหันมา บอกกับ ลูกชาย บอกว่า มันถึงวาระแล้วนะลูก ลูกต้องรับช่วงต่อ เพราะว่าแม่เองเนี่ย มีวาระอยู่ได้อีกไม่นาน แม่จะต้องไปแล้ว พี่น้อยแบบร้องไห้มากเลยบอกว่าพ่อ เราช่วยเขามาเยอะเราทำทุกสิ่งทุกอย่างมาเยอะเนี่ยแล้วทำไมพ่อต้องทำ และเงินน่ะเก็บเขาทีสิบสองบาท เก้าบาทบางคนไม่มีตังก็มี แค่นี้มันจะพอกินเหรออะไรเงี้ย ซึ่งก็มีการเถียงกันพ่อบอกอย่านะอย่าพูดแบบนี้นะ นี่มันคือบรรพบุรุษสืบทอดมาให้เรา เพราะฉะนั้นเองต้องรับต่อแล้วมาช่วยงานพ่อ พอหลังจากนั้นมาก็ดูแลแม่ไปก็ไม่ได้รับปากไม่ได้พูดนะครับ สุดท้ายคุณแม่ของพี่น้อยเสีย ภายในเจ็ดวันคุณแม่ของพี่น้อยอาการทรุด นะครับ และสมัยก่อนนะฮะมันจะเป็นหมอชาวบ้านครับที่จะมาดูนะหมอชาวบ้านเขามาดูมาฉีดยาให้มาทำนู่นนะ คือแบบอาการไม่ดีเขาก็ให้ส่งโรงพยาบาล แต่คุณพ่อเนี่ยเขาบอกไม่ต้องส่งส่งไปก็ไม่หายนะครับเพราะว่ามันโดนของตีกลับ คุณแม่ตาย นะครับเสียชีวิตเลย และเสียชีวิตในสภาพที่ไม่ค่อยดี นะครับสภาพไม่ค่อยดีคืออะไรนะครับก็คือนอนนอนไปเนี่ย สิ่งต่างๆเนี่ย มันออกจากร่างกายหมดเลย เหงื่อใครไหลเป็นน้ำหยดนะครับ แล้ว คือพูดง่ายๆก็คือมีของเหลวออกจากร่างกาย นะออกหูออกตาออกทุกส่วนเป็นดำเหมือนน้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วนะครับ แล้วคุณพ่อก็ทำพิธีต่างๆเลยนะครับแล้วก็เอาน้ำมนต์สาดน้ำมนต์สาดน้ำมนต์สาด เขาบอกว่า ยกศพคุณแม่ไปเผาที่วัดไอ้คราบดำๆนั้นเป็นคราบลอยตัวคุณแม่เลย นะครับเหมือนเรายกคนออกแล้วมีเหมือนมีสีสเปรย์สีดำน่ะพ่นเป็นรูปคนเลย นะครับคุณพ่อก็มาทำพิธีล้าง ล้างถึงเจ็ดวัน นะครับจนเผาศพคุณแม่นะครับกระดูกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงดำปีเลย นะครับเขาบอกเขาเห็นภาพนี่มันเขารู้สึกกลัวมากนะครับ จนวันหนึ่งอ่ะคุณพ่อเนี่ยนะหลังจากเหตุการณ์นี้ไปแล้วนะครับผ่านไปแล้ว คุณพ่อบอกว่าถึงเวลาแล้วลูก พ่อไม่สามารถทำแบบนี้ได้คนเดียวนะ มันต้องมีคนที่ช่วย ลูกเองเนี่ยก็ต้องมารับช่วงต่อ ตัวพี่น้อยก็บอกว่ายังไงผมก็ไม่รับ ต่อให้ผมตายผมก็ไม่รับ ผมไม่รู้หรอกว่ารับมาเพื่ออะไรรับมาทำไมและการช่วยเหลือคนแบบเนี้ย ช่วยดีแล้วเราเป็นคนดีทำไมต้องโดนของตีกลับแบบนี้แล้วแม่ทำไมต้องตายนะครับ คือก็มีข้อโต้เถียงนะครับ แต่สิ่งที่คุณพ่อยืนยันว่าต้องรับ นะครับ พี่น้อยไม่รับอ่ะ ไม่รับไม่พอหนีออกจากบ้านนะครับพอหนีออกจากบ้านมาเนี่ยก็บอกกับญาติๆบอกอะไรก็หนีมาโดยที่พ่อไม่รู้นะครับ สุดท้ายพี่น้อยเข้ากรุงเทพ นะครับเข้ากรุงเทพเลยแล้วก็ ไม่กลับบ้านอีกเลย นะครับและในยุคสมัยนั้นนะครับโทรศัพท์อะไรพวกนี้มันก็ไม่มีเนาะนะฮะก็ใช้โทรไปที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ โทรไปที่ผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านก็ต่อสายอะไรเงี้ยก็ไปเรียกมาให้มารับโทรศัพท์ก็จะมี บ้านผู้ใหญ่บ้านที่มีโทรศัพท์นะครับ ในสมัยนั้นก็คิดเป็นนาที นาทีละสิบบาทอะไรเงี้ยในสมัยนั้นนะครับ ก็จะมีการโทรหากันแต่ว่า คุณพ่อเองก็ทำพิธีนี้อยู่ ตัวเขาเองก็ตั้งคำถามกับผมว่า ผมเนี่ยเนรคุณไหมคุณเนตร ที่ผมไม่รับตรงนี้ต่อ แต่ผมเห็นว่าพ่อผมก็ทำพิธีนี้อยู่นะ ผมเนี่ยได้กลับบ้านไปแล้วผมไปแอบดูพ่อผม พ่อผมก็ทำพิธีนี้ต่อ แล้ววันหนึ่งอ่ะผมได้เดินเข้าไปในบ้านหลังนี้แล้วก็ไปบอกกับพ่อว่า พ่อหยุดเถอะ มันเป็นการช่วยคนก็จริงแต่การที่ไปรับอะไรแบบนี้มาเนี่ย มันจะต้องส่งต่อแล้วถ้าเกิดมาหาผมผมเป็นอย่างพ่อ แล้วถ้าเกิดว่าผมมีครอบครัวแล้วผมมีลูกผมต้องส่งต่ออีกแล้วมันก็ไม่จบไม่สิ้น แล้วพ่อก็ดุว่า เองต้องรับ เองไม่รับไม่ได้ ถ้าเองไม่รับ ชีวิตเองจะไม่ดี ตัวเขาเองก็กราบลาพ่อแล้วก็บอกว่า ไม่เป็นไรพ่อ ชีวิตผมจะไม่ดีก็ช่างมัน แต่ผมขอพิสูจน์ ให้ผมใกล้ตายซะก่อนแล้วผมจะกลับมารับ นะครับหลังจากนั้นก็เดินทางเข้ากรุงเทพทำงานครับ ทำงานไปเรื่อยๆนะครับตัวพี่น้อยเองเนี่ย มีอาการป่วย เจ็บออดๆแอดแอดสามวันดีสี่วันไข้นะครับ ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่หนุ่มๆร่างกายกำยำมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แต่แปลกนะครับบางทีก็เหนื่อยง่ายหอบง่ายพอไปตรวจความดันความดันสูง ทั้งที่ตัวเองเป็นเด็กนะนะครับไม่ได้อายุเยอะเลยนะครับ และอาการที่มันตามมาก็คือ เกี่ยวกับอาการหลอดเลือด นะครับเลือดของพี่ พี่น้อยเองจะเลือดจะข้น เขาบอกว่าเลือดมันจะเหนียวนะครับข้น ไปหาหมอหมอก็จะให้ยาละลายริ่มเลือดมา แล้วก็ให้ให้ให้ยาจ่ายตามอาการซึ่ง ตัวเขาแปลกมาก และเขาทนมาก กับสิ่งที่นั้นนะครับว่าดูสิ อ่ะให้มันตายไปสินะครับ จนสุดท้ายแกไม่ไปหาหมอ แกไม่ไปหาหมอ แล้วผ่านเวลาไปก็มีคนแจ้งไปที่หมู่บ้านแกว่า น่าจะเป็นคนเนี้ยที่ใกล้ตายแล้วใครเป็นญาติให้มารับเข้าไปเพราะว่าคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ย นะบอกให้กลับบ้านเขาก็ไม่ยอมกลับ สุดท้ายพ่อเขาเนี่ยมารับกลับไป แล้วเชื่อไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ คุณพ่อเขาไปทำพิธีแล้วให้ลูกเขารับ ตัวพี่น้อยรับ โรคภัยทุกอย่างที่เป็นอยู่หายหมดสิ้น เลือดเป็นปกติทุกสิ่งทุกอย่างเป็นปกติ ปัจจุบัน พี่น้อยได้รับสิ่งนี้ และก็เป็นการสานต่อ กับสิ่งที่ต้นตระกูลได้มีอยู่ และตัวพี่น้อยก็พูดว่า เขาไม่เคยทำสายดำอีกเลย ต่อให้คุณมีเงินเป็นร้อยล้านมาจ้างผมผมก็ไม่ทำ เพราะรู้ว่า คุณให้เงินผมเป็นร้อยล้าน แต่ผมไม่มีสิทธิ์ได้ใช้แน่นอน การทำไป เดี๋ยวเขาก็ไปแก้ที่อื่น พอแก้หาแก้ดีเขาก็ตีกลับมาหาผม ซึ่งผมไม่มีทางได้ใช้เงินตรงนั้นแน่นอน นะครับ และแกก็บอกว่าเรื่องทายาท ที่สืบทอดต่อจากตรงนี้มันมีจริงนะคุณเนตร โลกมันจะยุคสมัยไหนก็แล้วแต่เนี่ย แต่เรื่องแบบนี้มันยังมีอยู่ และเชื่อไหมว่าผมเนี่ยเป็นเพื่อนกับเขาเนี่ย มานานแล้วนะใน Facebook นะครับ ผมไม่รู้เลยว่าเขาเป็น เกี่ยวกับทำพิธีอะไรต่างๆเขาไม่เคยโพสต์เรื่องนี้ลงใน Facebook เลย แล้วเขาไม่เคยโปรโมตตัวเองว่าเขาเป็นอะไรแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่า ไม่ใช่ว่าเขาอายนะ แต่เขามีความรู้สึกว่า สิ่งพวกนี้ มันเป็นสองมุม อีกมุมหนึ่งก็อาจจะไม่เชื่อเขาที่เขาแก้ให้คนโน้นแก้คนนี้แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็นโลกของสมัยใหม่ที่แบบ เขารู้สึกว่าถ้าโพสต์ไปเนี่ยมีดราม่าแน่ แหมคุยถึงเรื่องนี้รู้สึกนะมีอาการเหมือนกันนะครับแล้วเขาก็บอกว่าฝากเรื่องนี้ด้วยละกันเพราะว่ามันเป็น เรื่องของการรับช่วงต่ออะไรแบบนี้นะครับบางที ผมมีหลายๆคนนะที่มาเล่าเรื่องแบบนี้ว่าตัวเองนะพยายามหนีนะครับเกี่ยวกับ ทางใต้ก็จะมีครูหมอโนราที่ที่ให้รับช่วงต่อนะครับแล้วก็จะมี สิ่งต่างๆที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะครับ เป็นสายมอญถ่ายสายไทยทรงดำนะครับสายทางผีฟ้านะครับสายอะไรแบบนี้ครับที่ไปเกี่ยวกับรักษานะครับเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนนะครับแล้วแกก็บอกว่า แกหนีไปทั้งชีวิตนะแต่สุดท้ายแล้วแกก็ยอมจำนนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับต้นตระกูลแกนะครับแล้วก็บอกว่า เรื่องนี้ ไม่รู้จะมีบทสรุปยังไงเลยแต่การหนีอะไรแบบนี้มันหนีไม่พ้นจริงๆสุดท้ายเขาก็ทำพิธีนะครับและปัจจุบันนี้คุณพ่อเขาแก่มากแล้วนะครับตัวเขาเองก็ได้มารับช่วงต่อในการทำพิธีตรงนี้นะครับแล้วก็บอกว่าไม่ต้องบอกว่าผมเป็นใครนะ ผมไม่ต้องการโปรโมทไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าอยากเล่าเรื่องนี้ให้เป็นนะสักเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวกับ ตัวของพี่น้อยนะครับเกี่ยวกับทายาทไสยดำฮะ